ข้ามมาดูฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำชานะครับเป็น อาหารที่ต้อนรับนะครับแขกเหรื่อผู้มาเยือน วันปีนี้นะครับต้องบอกว่าคนเยอะจริงๆนะครับ เราจะเห็นได้เลยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเจริญเติบโตทุกๆปีนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานและช่วยกันบริจาคนะครับก็กำลังเปิดรับ เด็กนักเรียนด้วยนะครับมีตู้รับบริจาคอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับคณะครูลง นักเรียนนะครับก็นั่งรับบริจาคอยู่อ่ะมาดูด้านนี้นิดนึงนะครับ ก่อนที่ไก่เราจะสุกได้ที่ เป็นเฉาก๊วยนมสดนะครับราคาสามสิบบาทนะครับหนุ่มๆก็ขายน้ำ นะครับวนมาถึงตรงนี้เป็นน้ำอ้อย โอเคนะครับก็ถือว่า เอ่อครบถ้วนสมบูรณ์นะครับจะมีแถบแนวนี้ที่เรายังเอ่อดูไม่ทั่วนะครับเยอะนะครับปีนี้ นะครับใครที่สนใจอะไรนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับของใกล้จะหมดแล้วด้วยเอากลับไปที่ร้านไก่ย่างไต่ถังของเรานิดนึงเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับร้านเสื้อผ้าปีนี้ ก็จะดูเล็กไปนิดนึงนะครับครับแคบไปนิดนึง ไก่ยังครับไก่ยัง ไม่ได้เลยนะครับเป็นดาราหน้ากล้องของมุสลิมวิทยาคารนะครับ ก็จะเห็นอยู่แถวแถวหอหญิงอะไรครับ
ย่างอยู่ครับย่างครับ
<laughs> ย่างอยู่นะครับ
รอกินได้เลยครับ
โอเคปีนี้ไก่เราตัวใหญ่นะครับตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเอาไปดูหลังเตานิดนึง